สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำหน้าที่พิธีกรที่ดีนะครับของเอ่อ
วันนี้ทิป
ไม่ใช่เขามีที่หนึ่งบริษัทหนึ่งอ่ะ
วี ซี Center
เออ ปฏิทิพย์
วันนี้ที่ Holiday ตอนนี้
เดี๋ยวพูด
เราอยู่ที่
อัมสเตอร์ดัม
อัมสเตอร์ดัม
อัมสเตอร์ดัมนี่เมาส์กับสปอยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ไม่รู้อะไรนักหนา กูเห็นตอนลงลงรถไฟมาก็ยิ้มเลย
ทุกคน คือมันมันมีความความสุขมากตรงที่แบบว่ามันจะทำอะไรก็ได้อ่ะ
เออ
แต่แววตามันบ่งบอกมากเลยนะคมเกม
กลมเกม จริงๆแล้วอยากจะบอกนะฮะตรงนี้เนี่ยเมาส์โอบอยเพิ่งรู้นะมันเป็นเมืองที่เสรีมากๆเสรีถึงขั้นแบบว่าให้แบบพวกสายเขียวอ่ะ
อืม
สามารถสูบกัญชากันหน้าร้านได้เลย
ถูกต้องตามกฎหมายอ่ะ
ก็คือระหว่างที่เราคุยอยู่เนี่ยก็จะมีคนเนี่ยดูดกัญชากัน
ได้กลิ่นอ่ะ
แล้วก็ได้กินกัน
นะครับก็ดูบรรยากาศไปนะครับนี่ก็คือเขาก็สูบไอ้คนที่ถือเนี่ยส่วนใหญ่แล้วกลิ่นแม่งจะคลุ้งมาก
ใช่กลิ่นจะคุ้มมากแล้วก็ ผมเคยเคยเคยดูนะเขาบอกว่า
อ่า
กัญชาที่เนี่ยคือ
มันอ่า
มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มันยังไง
มันมีให้เลือกเยอะมากแล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่แบบดีที่สุดในโลกเขาบอกอย่างนั้นนะ
คือคุณเมาส์กำลังบอกว่าเดี๋ยวจะซื้อไปฝากคนที่บ้านว่างั้นเถอะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ครับ
เขาบอกว่าเขาบอกว่าที่ดินที่แบบดินของอัมสเตอร์ดัมเนี่ยมันเป็นที่ที่ปลูกกัญชาได้ดีที่สุด
อ๋อเหรอ
เหมือนสภาพอากาศแวดล้อมทุกอย่างอ่ะมันมันอำนวย
เขาบอกอย่างนั้นนะ
โทษนะไม่รู้นึกว่าเอเชียบ้านเราตอนแรกอ่ะ
ที่นี่อำนวยที่สุด
เขาเขาบอกแบบนั้นนะแต่ว่าเอ่อตอนที่ผมเอ่อเข็นกระเป๋าไปที่โรโรโรงแรมอ่ะมีคนพูดสำเนียงอังกฤษอะไรเยอะมากนะก็คืออาจจะเป็นแบบเด็กอังกฤษแบบนั่งรถไฟมา
เหรอ อืม ครับ
เพราะวันนี้มันตรงกับวันเสาร์ไง
วันเสาร์อาทิตย์
วันนี้
อะไรอย่างเงี้ย
วันนี้ได้ข้อมูลนะจากไกด์กรนะพี่กรบอกว่า ส่วนใหญ่แล้วคนที่อังกฤษเนี่ยมันผิดกฎหมายบ้านเขา
อืม
แล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาก็จะแบบมาที่นี่เพื่อมาเปรมเลย
อารมณ์เหมือนแบบคนเอ่อไปเที่ยวพัทยาแล้วก็ไปเที่ยวอะไรกันป่ะ
พัทยา
แล้วพอคุณนั่งเข้ามานั่งมารถไฟพอเข้าในประเทศเขาปุ๊บเนี่ยกูเห็นวัยรุ่นเดินขึ้นมาหัวเราะ
ใช่ ใช่มีแต่คนหัวเราะ
ตาเยิ้มกันเต็มไปหมดเลย
กันตลอด เออ นี่ดีจริงๆนะ
สุดยอดเลย
รู้สึกรู้สึกว่าเออคนที่นี่แบบว่า ไม่แปลกใจว่าที่นี่ทำไมเรื่องของเออเขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรอาชญากรรมไม่มี
ไม่มีเพราะว่า
มีแต่คนยิ้มหัวเราะชอบใจ
เออมัน ทำให้มีความสุขนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะอัมสเตอร์ดัมใช่ไหม
อยากเดี๋ยวก่อนดิ
อัมสเตอร์ดัม
อัมสเตอร์ดัม
อยากอยากจะบอกรัฐบาลไทยนะครับ เสรีก็เสรีให้สุด อย่าเสรีกัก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 ผมอะส่วนตัวน่ะกูบอยเป็นคนไม่สูบบุหรี่
อืม
ไม่เคยสูบกัญชา แต่ตัวเองเนี่ย เราคิดว่า
ลองไหมลองไหม
ไม่ไม่ไม่คือคือคิดว่ามันไม่ให้โทษ
มันไม่
บอย
ใช่
ให้โทษ
เข้าใจไหม
ใช่มันไม่ให้โทษ
คุณเคยเห็นไหมผมไปสัมภาษณ์คนในเรือนจำเยอะมากนะ โอ้แพ่พี่สูบกัญชามาแทงคนตายไม่มีนะ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีนะไม่มีไม่เคยมีมีแต่ว่าจับเด็กสูบกัญชาซึ่งโอบอยมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยมาก
คือจริงๆกัญชาที่เขาให้เอามาทำเป็นชากินตอนเช้าหรือว่าอะไรเงี้ย
อืม
กินตอนก่อนนอนเนี่ยมันทำให้หลับสบาย
ใช
เออ
แล้วก็มันช่วยรักษาโรคมะเร็งด้วยเหมือนที่โคบอกอ่ะ
่ ใช
ใช่
่
จริงนะจริง ๆ แล้วอะนะ
ใช่
ก็ใครนะที่เป็นมะเร็งอยู่นะครับ ซื้อทัวร์มาแล้วก็มาดูกัญชาที่นี่
มาลงกัญชาที่นี่
ไม่จริงๆสรรพคุณมันเยอะสรรพคุณมันเยอะมาก
แต่ตื่นเต้นนะพี่กรณ์
สรรพคุณมันเยอะ
ผมรู้สึกผมตื่นเต้นมากอ่ะเดี๋ยวไม่เชื่อให้ไกด์กรอธิบายให้ฟังดีกว่านะครับพี่
ไกด์กรคุยไกด์กรตอนนี้เมาแล้วครับ
แม่ เกิดเกิดอะไรทำไมไกด์
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เมาบุหรี่บุหรี่ใช่
เอามาบุรีเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นทำไมไกด์กร ถามถามหน่อยว่าที่เนี่ย มันเสรีมากี่ปีแล้ว
โอ้โห หลายปีเลยอะก่อนที่กรจะทำทัวร์ด้วยซ้ำอ่ะ
อ่า
ใช่คืออันดับแรกนะหนึ่งกัญชาสูบแล้วไม่ผิดกฎหมาย
อ่าฮะ
ครับ
สองเกย์เลสเบี้ยนแต่งงานกันแบบจดทะเบียนสมรสได้ถูกกฎหมาย
ถูกกฎหมาย
โอ้
สามก็คือโสเภณี
ถูก
ใช่
ถูกกฎหมาย
กฎหมาย
กฎหมายอีก
ถูกกฎหมาย
เดี๋ยวพี่กรณ์กำลังจะบอกว่าถ้ามันถูกกฎหมายเนี่ยก็หมายความว่าโสเภณีเนี่ย
ใช่
เวลาเราซื้อบริการเขาเนี่ยเขาต้องไปเสียภาษีด้วยเหรอ
เสียครับเสียครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
โอ้ย
เดี๋ยวเราจะทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็
เราจะไปซื้อโสเภณีกัน
เราจะซื้อแล้วไม่ใช่เราจะไปเดินดูจะไปเดินดูจะไปซื้อของพี่โกบอยว่าไหมเนี่ยตอนนี้คือสี่ทุ่ม
บ้านเรา
สี่ทุ่มนี่เขายังแบบ
คึกคักมาก
คือคักมาก
คึกคักมาก
แล้วบ้านเราอะบ้านเราประมาณเท่าไหร่ตอนนี้
บ้านเราตีสามโกรู้ไหมว่า
โอ้
ครับ
ประเทศนี้นะ
อืม
อ่าตอนช่วงโควิดเนี่ย
ครับ
ค่ะ
น้องปอยเขาล็อก
ค่ะ
ได้กินไหมได้กินไหม
ดาวน์นะ
ได้
เนี่ย
อ่า
กินเนี่ยได้
สุดยอด
เขาล็อกดาวน์นะเขาล็อกดาวน์ล็อกดาวน์ล็อกดาวน์เลยแป๊บปลายปีที่แล้วก็ล็อกดาวน์แต่
กินโชย
ครับ
ทุกคนก็มาเที่ยวได้เหมือนเดิม
อืม
กลับกลายว่าพอเขาเปิดปุ๊บเนี่ยคนเยอะมากเลยนะ
อืม
อืม
ใช่
คนเยอะมาก
กลายเป็นเปิดเปิด
คือจริงๆมันเป็นประเทศในฝันของผมอะนะ
ครับ
โหลเมาส์
จริง ๆ แล้วคืออยากมาโคตรๆ แล้วก็ตอนแรกที่ที่ผมบอกอะว่า
ใช่
อ่า
ถ้ามาเนเธอร์แลนด์เนี่ยที่คืออยากมาที่นี่
เออ
ใช่
อยากมาที่
ก็ก็ตอนที่เราตอนที่เราซื้อทริปมา
อัมสเตอร์ดัม
ไอ้เมาส์ก็ request เลยนะ ขอประเทศไหนไม่รู้ขอกูมาเนเธอร์แลนด์ก่อน
เออขอมา
ใช่
ก็เส้น
ที่เนเธอร์แลนด์
เดี๋ยวเดี๋ยวของ
ทางเส้นทางที่เรา
อัมสเตอร์ดัม
ของของของ
มานะโกนะ
เส้นทางที่เรามายังไงมั่งพี่
คือเส้นทางที่เรามาเนี่ยก็ทัวร์ของเราก็ขายทุกเดือนนะ
ครับ
ค่ะ
น้องปอย สวิตฝรั่งเศสเบลเยียมเนเธอร์แลนด์แต่อันนี้คือเรามาเป็นแบบ
ค่ะ
private เราก็เลยนั่งรถไฟ
อ่าฮะ
อืม
แต่ถ้าเป็นลูกทัวร์มาปุ๊บเนี่ยเราจะนั่งรถบัส
นั่งรถบัส
เราก็จะนอนที่สวิตนอนที่ฝรั่งเศสแล้วก็นอนที่เบลเยียมไปเกาะด้วยแล้วก็นอนที่เนเธอร์แลนด์ก็มา
เหรอ เนเธอร์แลนด์
ก็มามามันจะมีรายการทัวร์ที่เป็นแปดวันนั่งรถไฟด่วนจากสวิตเข้าปารีส
ปกติ ครับ
แล้วก็มีทัวร์เก้าวันด้วย
อืม
เพราะว่าตอนนี้เนี่ย วันนี้เราวันนี้เรามาถึงเย็นใช่ไหมตอนนี้คนก็ยังเดินพลุกพล่านกันแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวเราก็จะเข้าโปรแกรมทัวร์ละ
ครับ ครับ
อ่า
อ๋อ
ไปสวนเคิร์เกนฮอฟ
อืม
อืม
วันที่ยี่สิบพฤษภาคมจะปิดแล้ว
อืม
ฮะ
อ่าแล้วก็ไปงาน ฟอริเอท พืชสวนโลกอีกสิบปีมีหนึ่งครั้ง
สิบปีมีหนึ่ง
โอ้โ
แล้ว
อ่า
ห
ครั้ง
เราก็กรก็จะพาทุกคนเนี่ยไปที่เขื่อนโวเลนดัมน้ำทะเลอยู่ด้านบนเราอยู่ด้านล่าง
อ่า
โอ้
ถ้าเขื่อนมันแตกแล้วมันจะ
เลอะ
อะไรมันจะเกิดขึ้นอ่า
ก็ บรรลัยวายป่วงกันแหละ
ก็คือเออพี่กองพี่กรณ์กำลังจะบอกว่าประเทศนี้อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำ
ใช่ ถูกต้องครับเนเธอร์แลนด์เนเธอร์มันก็มาจาก under under ที่แปลว่าใต้ใช่ไหมอ่า
อ่าฮะ
อืม
land ก็คือแผ่นดิน
ครับ
ค่ะ
อ่าแผ่นดินที่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลใช่
โอ
เดี๋ยววันนี้เราทานข้าวเสร็จเรียบร้อยปุ๊บแล้วเนี่ย
ยอดนะ
เดี๋ยวเราจะไปเดินที่ Red Light Street หรือ
อืม
ที่ภาษาอังกฤษเขาพูดว่า Red Light District
อ่าฮะ
ก็คือแหล่งโสเภณีเราจะเราจะไม่พูดภาษาอังกฤษเยอะเกินไปเพราะเราเป็นนักท่องเที่ยวเพราะว่าเขาก็มีข้อห้ามเหมือนกัน
ครับ อ่า ครับ
แต่เราจะพาให้
อ่า
นักท่องเที่ยวทุกคนและ เอฟ ซี ทั้งสามคนเนี่ย
ครับ
ได้ดูและใครสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะมาซื้อทัวร์มาได้
ใช
จริงๆ อยากจะบอ่กนะวันนี้นะ
ขายทัวร์อีกแล้วกู
ขายทัวร์ขายทัวร์เอามาต้องจริง
ทัวร์ ขายทัวร์นี่คือรวมกับการที่ไปซื้อข้างในไหม
ไม่รวมไม่รวมมัน
เฮ้ยอะไรไม่รวมไม่รวมนะ
ไม่แพ็กเก
ไม่รวม
ใครใครอยากอันนั้นก็
จมันไม่เขาเรียกไม่ได้ include
ไม่ครอบคลุมไม่
<laughs> ไม่ include
อ่า
ครอบคลุม
อ่าพี่กรณ์ถามหน่อยดินี่เป็นคำถามที่อยากรู้มาก คุณพาลูกทัวร์มาเนี่ย พอลูกทัวร์มาเช้ามาเนี่ย คุณเขาเรียกปกครองกันได้ไหมเพราะแต่ละคนคงเปรมหน้าดูเลยสายเขียว
โห
ก่อนบอกได้เลยนะว่าอ่าเราเนี่ยทัวร์ของเราเนี่ยจะมานอนที่เนเธอร์แลนด์อัมสเตอร์ดัมเนี่ยสองคืน
ค่ะ
อ๋อ
พอเช้ามาเนี่ยอ่าเดือนที่เดือนเดือนปลายเดือนที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
มีทัวร์มาเหมือนกัน
อืม
หัวหน้าทัวร์ report ให้ฟังเช้ามานี่ลูกทัวร์นี่ก็ไม่ค่อยอยากจะตื่นกัน
ว่า
อ่าฮะ
ไม่รู้ไปทำอะไรกันมาบ้างก็ไม่รู้นะ <laughs> เพราะว่าค่อนข้างที่เพราะว่าทัวร์โรงแรมของเราก็จะอยู่ในตัวเมืองลักษณะแบบเนี้ย
<laughs> อ่า
แต่แต่ที่ทัวร์มาปุ๊บเนี่ยอาจจะอยู่ข้างนอกสักนิดนึงแต่ก็อ่าแต่ก็ต้องนั่งรถเข้ามาแต่ก็ไม่ได้ไกลมากเพราะเราต้องเน้นโรงแรมห้องใหญ่หน่อย
อ่า อ่า อ่า
แต่เรามาเป็น private วันนี้ห้องเราเล็กห้องเราค่อนข้างเล็กเพราะว่าเราต้องการอยู่กลางเมืองแล้วก็
อ่า กลางเมือง
ให้ทุกคนเนี่ยได้เห็น
ครับ
โอเค
โอเค
เขาเรียกเรา
โอเค นี่
อ๋อ
ว้าว <laughs>
โอเค โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนนะครับผมแล้วเราเดี๋ยวเราเที่ยวกัน
โอเคไปก่อน นะ ทุกคน ทุกคนอยากให้ดูนะครับ วันนี้เรามาทานอาหารจีนที่นี่ครับ โอ้ ร้านใหญ่โต
Restaurant Golden
นะครับ นี่ อ่ะ ตามไกด์กรไปกินข้าว
เราไป
มา
นะครับ
กินข้าวกัน
โอ้โห ร้านก็ไม่ธรรมดานะ ร้านร้านไม่ธรรมดา
น่าอร่อยนะ มีแบบเป็ดย่างมีด้วย
อืม ใช่ นะครับ นี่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 
อ่าเขาบอกว่าผู้หญิง